อย่างอื่นอีกมากมายที่คุณไม่รู้เรื่องความอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างสัมผัสของความเจ็บ เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์อัลลอฮ์รู้ยังไงมันจะเจ็บที่สุด แล้วอัลลอฮ์จะไม่ให้ตาย ผมว่าคุณจะซวยกว่า เพราะผมแค่ว่างเปล่า แต่ถ้ามีอัลลอฮ์จริง แล้วคุณปฏิเสธในโลกนี้คุณมีเวลาอยู่ คุณฟังการตักตักเตือนข้อมูลที่ผมให้ไปเนี่ย เป็นข้อมูล เป็นข้อมูลให้คนที่ฟัง ข้อมูลจากผู้สร้างบอกว่าเรื่องมันจะเป็นอย่างนี้สำหรับทุกคน ใครที่ปฏิเสธความคำสั่งของพระองค์เนี่ย อุตส่าห์บอกว่าชีวิตคืออะไรต้องใช้ยังไง และตายจะไปไหน เวลาจะเป็นยังไง อะไรเป็นยังไง แต่ปฏิเสธเนี่ย ถ้ามีพระเจ้าเนี่ยคุณถามตัวคุณเองคุณจะทำยังไง ถ้าเจอการความหายนะขนาดนั้น ไม่มีทางหนีนะ
กลับมาไม่ได้นะ
ไม่มีแค่มีชาติเดียวนะ เกิดมาอีกทีหนึ่งนั่นคือตัดสินแล้วก็จบ ส่วนผม ชีวิตนี้ผมก็ถือว่าใครๆก็อิจฉาชีวิตผมกับตาลเหมือนกัน เยอะเหมือนกันเท่าที่ฟังมา แต่อิจฉาอย่าอิจฉาเลยเพราะอัลลอฮ์ให้ โลกหน้าถ้าว่างเปล่าผมก็ผมว่าผมก็ไม่มีปัญหา ผมตายบนโลกนี้ตายไปแล้วก็ตายดีอัลฮัมดุลิลลาฮิอินชาอัลลอฮ์แล้วก็ว่างเปล่าไม่มีปัญหา แต่ไม่ไม่ว่างเปล่าว่าผมที่ได้ดีบนโลกนี้เพราะผมเชื่อฟังคำสั่งอัลลอฮ์แล้วก็บอกว่าใครเชื่อฟังจะมียิ่งกว่านี้อินชาอัลลอฮ์แต่ถ้าคนที่ไม่ไม่ได้ปฏิเสธและมัวแต่แบบไม่ยอมรับข้อมูลที่อุตส่าห์ผู้สร้างของตัวคุณเองเนี่ยบอกอ่ะคุณไม่เอาเนี่ย ผมว่าถ้ามีถ้าถ้าคุณตายไปแล้วมันเป็นเหมือนที่ผมพูดคุณซวยนะ แล้วมันจบแล้วมันแก้เกมไม่ได้นะ เราจะแก้กันเฉพาะตอนมีมีเวลาหายลมหายใจบนโลกเนี่ยว่าคุณจะเลือกตัดสินใจอะไร จะเลือกตัดสินใจที่จะเชื่อบางอย่างด้วยทิฏฐิ เนื่องจากเกิดมาในแผ่นดินในโซนไหนของโลกนี้ หรือจะเชื่อด้วยเหตุผลและข้อมูล เพราะเชื่อด้วยทิฏฐิมันคืองมงาย เชื่อด้วยข้อมูลก็คือคุณใช้สมองและหัวใจคุณอย่างคุ้มค่าในการหาหาข้อมูลว่าอะไรมัน make sense กันแน่วะแล้วคุณก็เลือก แล้วคุณก็เดิน แต่คุณปฏิเสธตรงนั้นออกไป และเลือกทิฏฐิ ทิฏฐิมันไม่เอาคนไปไหนหรอก มันคือ blind faith ตาบอด ไม่มี อิสลามไม่ใช่ทิฏฐิอัลลอฮ์พูด พูดที่เป็นนักเชิญชวนอย่างผมก็ตามพยายามพูดเหตุผลซ้ายขวาหน้าหลัง ยกตัวอย่างนู่นนี้ซ้ายขวาหน้าหลัง มันมีแต่เหตุผลแล้วหลายๆคนก็พูดมันก็ถูกต้อง แล้วมันมีปัญหาอะไรที่จะเชื่อ so ผมไม่มีปัญหาถ้าว่าตายไปแล้วว่างเปล่า แต่คุณจะมีปัญหาเพราะถ้าตายแล้วไม่ว่างเปล่า คุณมีคุณ ผมกลัวแทนคุณ เพราะคุณอหังการกับผู้สร้างคุณผู้ที่กำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง